มาดูเหตุผลกันนะคะว่าทำไมอาร์เน่สล็อตถึงเอาชนะใจไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ริชาร์ดฮิลเหนือแคนดิเดตคนอื่นๆ ที่จะเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าชื่อนี้มาแรงมากๆในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เลยนะคะสำหรับอาร์เน่สล็อตค่ะกุนซือวัย สี่สิบห้า ปีของเฟเยนูร์ดตอนนี้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแซงหน้าคนอื่นๆแล้วนะคะ ที่จะเข้ามาคุมทีมแทนเยอร์เกนคล็อปโดยก่อนที่จะไปฟังเหตุผลกันนะคะ มาฟังข่าวล่าสุดกันก่อนโดยนักข่าว tier หนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรมาโนออนสตีนรายงานเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เปิดฉากเจรจากับเฟเยนูร์ดเพื่อตกลงค่าตัวของอาร์เน่สล็อตเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากกุนซือชาวดัตช์รายนี้ค่ะ ไม่มีค่าฉีกสัญญา ทางเฟเยนูร์ดเนี่ยอาจจะเรียกค่าชดเชยเหมือนที่พวกเขาได้จากท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อปีที่แล้วก็ได้มาดูเหตุผลว่าทำไมอาร์เน่สล็อตถึงเอาชนะใจทีมผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลที่จะเลือกมาเป็นผู้จัดการทีมในครั้งนี้นะคะ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากเมริซาเลดดี้ tier หนึ่งจาก Sky Sport ที่ได้บอกว่าอาร์เน่สล็อตคนนี้นะคะ โดดเด่นมากเรื่องการพัฒนานักเตะแล้วก็ทีมฟุตบอล ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาทำได้สม่ำเสมอเลย แล้วก็มีโอกาสที่จะพาทีมประสบความสำเร็จได้ด้วยเขาได้ใช้งบประมาณเพียงน้อยนิดค่ะ แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยได้เกินเป้าหมายจริงๆ โดยเขาโดดเด่นในเรื่องของการทำผลงานในสนามที่ดีมากๆ ถ้าเทียบกับงบประมาณที่ได้รับนั่นเอง เห็นได้จากสมัยตั้งแต่คุมทีมอาแซกอักมาแล้วก็เฟเยนูร์ดนี่แหละค่ะ รวมไปถึงสไตล์การเล่นของเขาน่าจะเหมาะกับระบบเก่าของลิเวอร์พูลมากๆ น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสไตล์บอลอะไรมากมาย ข้อหนึ่งก็คือสามารถพัฒนาไปสู่ความสำเร็จได้ เขาเคยพาทีมเข้าชิงยูโรป้ากับโรม่าเมื่อ สอง ปีก่อนนะคะ แต่กลับกลายเป็นโรม่าที่ได้แชมป์ไปนะ และต่อยอดด้วยการคว้าแชมป์ลีกฮอลแลนด์ได้สำเร็จค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่า สิบ ปีหลังเนี่ย เฟเยนูร์ดได้แชมป์ลีกแค่ สอง สมัยเท่านั้นข้อนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะเขาคิดว่าสล็อตเนี่ยสามารถทำงานได้ดีภายใต้โครงสร้างที่สโมสรวางเอาไว้นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารใหม่เนาะในการที่ให้ผอ.กีฬาค่ะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจขั้นสุดท้ายมากกว่าผู้จัดการทีม และอีกอย่างที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ เขาสามารถเติมพลังให้แก่สโมสรรวมไปถึงแฟนบอลได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เมริซาเรดดี้นะคะได้สรุปเอาไว้คร่าวๆเนาะทางด้านของเจมส์เพียร์สค่ะก็ได้เปิดเผยสาเหตุที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบสล็อตเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกันเลยเหตุผลเหมือนกันเลย จากที่ทีมวิเคราะห์ได้ทำงานกันมานะคะ ทางด้านของสล็อตเองเนี่ยมีคุณสมบัติตามสเปค แล้วก็ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดที่ทีมงานของลิเวอร์พูลกำหนดไว้ สไตล์การเล่นที่ทำทีมเน้นเกมรุกค่ะ รวมไปถึงการให้โอกาสและพัฒนานักเตะเยาวชน และยังพาทีมประสบความสำเร็จด้วยระบบการเล่นที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะขีดเส้นใต้ตอบโจทย์ นี่ก็เป็นข้อมูลวิเคราะห์ที่ทางสายข่าวเขาได้มานำเสนอกันนะคะสำหรับอาร์เน่สล็อตคนนี้ค่ะ ซึ่งเราก็ได้ไปอ่านในหลายๆเพจนะคะ เห็นความเห็นเกี่ยวกับอาร์เน่สล็อตคนนี้แหละ บางคนก็อาจจะคิดว่า โอ้ยบารมีไม่ถึงนักเตะไม่เคารพหรอก หลายๆคนอาจจะกังวลเกี่ยวกับบารมีของเขานะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่านักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยมีทัศนคติ มีวินัย แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพพอที่จะทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็เรื่องนี้มันก็ต้องให้เวลากัน ต่อให้คนมีบารมีสูงสูงแต่อีโก้ค้ำคอทีมก็พังได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้มาคุมทีมหลังจากนี้นะคะ เริ่มจากศูนย์กันทุกคนค่ะ และสโมสรเราอ่ะมันมากับโครงสร้างอะไรแบบนี้อ่ะ มันก็ต้องได้คนที่มันเข้ากับโครงสร้างของสโมสรนะคะ ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันในอนาคตนะคะสำหรับอาร์เน่สล็อตคนนี้ก็ยังไม่ได้ official นะ อาจจะเป็นเขาคนนี้หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เขายังเป็นเต็งหนึ่งที่สายข่าวรายงานตรงกันอยู่ ก็เลยเอาข้อมูลมาฝากกันนะคะ คิดเห็นยังไงกับอาร์เน่สล็อตคนนี้ พิมพ์มาบอกกันได้ แต่ไม่อบูลิจี้ผมเขานะ